ธนาคารธกสแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ หลายคนนะคะอาจจะรู้ว่าทางธนาคารธกสเขามีแคมเปญในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผ่านการลุ้นรางวัลต่างๆ ล่าสุดก็มีการเตือนภัยผ่านเพจ บี เอ ซี Thailand ออกมานะคะ ในส่วนของการที่ใครได้รับรางวัลใหญ่ แต่ต้องโอนเงินก่อนระวังเสียรู้มิจฉาชีพออกมาเตือนภัย พี่น้องประชาชนตรงนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะเพจ บี เอ ซี Thailand ค่ะ แจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ถึงกรณีที่มิจฉาชีพค่ะ มาในคราบของผู้ที่มอบรางวัลนะคะ แอบอ้างโอน ภาษีหักหน้าที่จ่ายค่าดำเนินการค่ามัดจำรางวัลค่ะ อย่าเพิ่งดีใจและเช็คให้ชัวร์ก่อนทุกครั้งนะคะ อย่ากลายเป็นกับดักของมิจฉาชีพธกสเตือนภัยพี่น้องประชาชน ให้ตรวจสอบแหล่งที่มาของรางวัลก่อนว่ามาจากธกสจริงหรือไม่ หรือว่ามาจากที่ใดนะคะ และถ้าหากทางมิจฉาชีพบอกให้เราโอนเงินนะคะ ไม่ต้องโอนไม่ต้องจ่ายถ้าไม่มั่นใจ ติดต่อได้ที่ทางธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือจะเป็น call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นั่นเองค่ะธกสก็ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน และลูกค้าธกสทุกคนทั่วประเทศนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ